ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก่อนอื่นเลยขอบอกว่านี่เป็นคลิปแรกของผมนะครับอาจจะพูดแบบว่าติดติดขัดขัดๆไปบ้างเขินๆนิดนึง ในใจลึกๆถือว่าตื่นเต้นนะตื่นเต้นอยู่ว่าอาจจะพูดไม่คล่องอาจจะพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือคลิปนี้จะไม่มีอะไรนะครับผมแค่มาแนะนำช่องเฉยๆเนาะว่าเป็นผมทำอะไรบ้างอะไรอย่างงี้เนาะไม่มีอะไรเลยจริงๆ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำช่องของผมนะครับช่องผมชื่อ Artis ยี่สิบ ส่วนผมชื่อเล่นชื่อ Artist นะครับผมชื่อจริงชื่อมานัทเนาะช่องของผมจะทำเกี่ยวกับการ cast เกมนู่นนี่นั่นนะครับเพราะส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนชอบเล่นเกมเนาะก็เลยแบบว่าอยากถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็อาจจะผสมคำด่าไปบ้างเพื่อความมันในการ cast เกมนะครับ แต่ผมบอกขอบอกกันนะเพราะเพราะผมเนี่ยไม่ได้เก่งภาษาไม่ได้เก่งภาษาเลย อ่านออกภาษาอังกฤษอะแต่แปลไม่ออก ผมเลยแบบว่า cast เฉยๆแต่ไม่ได้แปลขออภัยที่แปลไม่ได้นะครับ เพราะผมไม่ไม่เก่งภาษาจริงๆ แล้วก็ขอบอกเลยว่าผมใช้ไมค์เริ่มต้นนะฮะ ตอนนี้ผมก็ใช้ไมค์โทรศัพท์อยู่ ส่วนโน้ตบุ๊กที่ผมจะอัดก็คือใช้ไมค์โน้ตบุ๊กโดยเฉพาะเลยไม่มีไมค์แบบตัวแพงๆมาเลยนะครับ ถ้าเกิดเสียงไม่ดีเสียงหายเสียงดังเสียงแตกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ถือว่าแบบว่าเป็นก้าวแรกของเราเนาะถามว่าการทำ YouTube ของผมครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไง บอกน้องตรงว่าก้าวแรกคือยากมาก ตอนนี้คือยากมากๆ ผมไม่รู้ว่าผมปิด take หลายหลายเทียเนี่ย คือผมบอกเลยคนที่ทำ YouTube ครั้งแรก ความรู้สึกเป็นอย่างนี้ทุกคนเป็นไหมครับ น่าจะเป็นเนาะแบบว่าตื่นกลัวกล้องอะไรอย่างนี้พูดไม่ถูก เออ เป็นกันทุกคนผมก็เป็นตอนนี้ผมก็เป็นอยู่ คลิปนี้ก็ถือเป็นคลิปวิดีโอแนะนำตัวสั้นๆนะครับผม ส่วนสุดท้ายท้ายสุดนี่ถ้าเกิดคลิปนี้มีคนดูนะครับ คนที่ดูอยู่ก็ขอให้แบบว่ากดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ